ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแกะกล่องชุดบล็อกนะครับ ก็ แบรนด์นี้นะเป็นของ MOLITA Tool สินค้าเขาบอกว่าเป็นมาตรฐานเยอรมันนะฮะเรามาดูข้างๆกล่องกันบ้าง ก็ผลิตในจีนนะ ก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็น มาตรฐานเยอรมันนะ แต่ว่าเพียงแค่ผลิตในจีนเฉยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมวาเนเดียมนะ ซี อาร์ วี แท้เขาบอกมาอย่างนั้นนะ เป็นเหล็กเกรด ซี อาร์ วี นะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ ค่อยๆ ชึบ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  อึบโอเค ออกมาแล้ว พอแกะออกมาก็ด้านในก็จะมีกล่องเป็นสีแดงนะ อันนี้มันผิดความหรือเปล่าวะเดี๋ยว น่าจะฝั่งนี้เนาะใช่ไหมวะ ไหนด้านบนวะ โอเค อันนี้น่าจะอยู่ด้านบน มันจะมีล็อกแบบนี้เลยสองข้างนะ นี่ โอเค โอ้ มาแล้ว เรามาดูตัวแรกกันเลยนะ ก็จะเป็น อันนี้น่าจะขันแน่นนะ ไอตัวเนี้ย ไหนดูหัวมัน ชื่อ นี่ก็จะเป็นด้ามด้ามบล็อกนะ ตัวนี้เอาไว้สำหรับแบบขันพวกแน่นๆน่ะ น่าจะเป็น สำหรับถอดล้ออะไรพวกเนี้ย ก็มีสลักเป็นโครเมียมวาเนเดียมไว้นะ โครเมียม วาเนเดียม ชิ้นต่อไป เป็นด้าม ที่มันสามารถขยับได้ ตัวนี้ขยับได้ ชึบ อันต่อไปก็จะเขาเรียกว่าน่าจะป๊อกแป๊กนะใช่ไหมป๊อกแป๊กสามารถหมุนไปซ้ายขวาได้นะ นี่ซ้ายขวา ชึบ แล้วก็ถ้ามาฝั่งนี้มันก็หมุนไปฝั่งนี้ ด้ามจับก็เป็นขรุขระ เหมือนตะไบ จับแน่น โอเค อันนี้ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวต่อ น่าจะน่าจะต่อเพิ่มให้มันยาวขึ้น เห็นไหมข้างในก็จะเป็นแบบนี้ รีวิวแบบบ้านๆเลยนะ ชื่อ แล้วก็ตัวสั้น ด้ามด้ามต่อสั้น เรียกไม่ถูกนะ โอเค เออดีว่ะ ส่วน อันนี้สามารถ ตัวหนอนหรือเปล่าวะ ตัวนี้เขาน่าจะเรียกว่าตัวหนอนหรือเปล่า เนาะเพราะว่า มันสามารถเข้าไปหมุนในที่แคบได้ มันก็เอียงหมุน มามาดูบล็อก แล้วก็เบอร์บล็อกก็จะเริ่มตั้งแต่เบอร์ เบอร์แปดครับ เบอร์แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสอง นี่เบอร์สามสอง สามสองนะ นี่สามสอง สามสองมิลลิเมตร ซี อาร์ วี เห็นไหม อันนี้เบอร์แปด นี่แปดมิล สิบสี่ สิบสี่ สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็รีวิวไปเรื่อย <laughs> เออลืมลองใส่เลย อันนี้เบอร์ สามสองกับ ด้ามจับ อืม วู้ อืม นี่เบอร์แปด น้อยๆใส่ตรงนี้ ฮู้ แข็งแรงเลยแหละนี่ ขยับได้ด้วย แต่เขาเขาน่าจะใส่แบบนี้มั้ง นี่ แล้วก็ โอเค ก็แก๊กก็แก๊ก วิธีใส่ก็คือให้เรากด นี่กดตรงนี้ กดไปเนี้ยจึ๊บจึ๊บ เห็นไหม พอกดปุ๊บไอหัวล็อกมันจะลงไปข้างล่างฟึบ ปุ๊บ ปล่อย ถ้าถอดก็กดใช่ไหม ถอด ชึก กด ใส่ปล่อย มันก็จะหมุน ชึบมันก็จะหมุนปึ๊บปึ๊บแต่หมุนกลับหลังไม่ได้ ตอนถอดก็กด ชึบ ถอด โอ้ เยี่ยม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คือมาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเหล็กเป็นยังไงบ้างนะ มันก็ดีนะ นี่ เกรดเกรด ซี แอล วี นะเขาบอกว่าเป็น มาตรฐานเยอรมันนะแต่แค่ผลิตในจีนเฉยๆ คิดว่างั้นนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ